สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ผู้ใดเฮง ผู้ใดปัง ผู้ใดดัง ผู้ใดรวยแน่นอนจ้าเนาะ ผู้ใดหมานแน่จ้า บัดใดบัด 14 ออกอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หลายอาจารย์ก็เข้าอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนากำลังตามติดเนาะค่ะเนาะ ทางเจ๊หนองคายปล่อยมาแล้ว แม่นสุดๆ ค่ะ เจ๊หนองคาย เข้า 90 ตรงๆ เลยค่ะ แล้วเลขวิ่งเพิ่นแตกบนแตกล่างพี่น้อง ทั้ง 4 ทั้ง 9 เด้อพี่น้องจ้า แม่นอีหลีจ้า สำหรับ FC เจ๊หนองคาย เบิ่งแน่พี่น้อง ลมแฮงแฮงจ้า หน้าหนาวแล้วเด้อค่ะ หนาวแล้วจ้า มื้อนี้ก็หนาวแล้วจ้า 20 องศา รู้สึกว่าเย็นซวยๆ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ เป็นไข้เป็นไอค่ะ ช่วงหนาวนี่ อากาศเปลี่ยนนี่ไข้อีหลีค่ะ ไข้คือไข้เบิดบ้านเลยค่ะ ไข้ยกครัวเลยเด้จ้า กะดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ลมแฮงแล้วอากาศกะเย็นเนาะค่ะ งวดนี้สาวบ้านนากับหมานอยู่จ้า พอได้ป่นได้แจ่วกับบัก 14 นั่นล่ะค่ะ ทะเบียนรถตามจนออกพี่น้อง จากที่ซื้อหลายๆ จนว่าได้ซื้อได้ป่นได้แจ่วพี่น้อง กะพอได้ทำบุญเนาะค่ะ ช่วงนี้ ช่วงบุญกฐิน พอได้ทำบุญค่ะ สะสมแต้มบุญเนาะค่ะ หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย กะตามนั้นจ้ะ กะยังหลายอีกวัดหลายวัดหลายวาอยู่จ้ะ บุญกฐินยังมีหลายวัดอยู่จ้า เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขจากเจ๊หนองคาย ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ไปพร้อมๆ กันเลยจ้า ย้ำเด้อค่ะว่าตัวเลขเจ๊หนองคายเป็นตัวเลขบอกบุญ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเพิ่น กะนำบุญนำเงินนำที่ถืกเลขนะคะ เจียดไปทำบุญในเด้อค่ะ บาท 2 บาทได้บุญเบิดค่ะ ในช่วงบุญกฐินนี้เจ๊เพิ่นเดินสายทำบุญคักจ้ะ หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย เอาคลิปนี้ก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้โชคให้หมานนำกันจ้ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยจ้า อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนเนาะค่ะ สาวบ้านนาเอามาให้เบิ่งก่อนจ้ะ สถิติงวดก่อนค่ะ เพิ่นให้วิ่งบนล่าง 9 กับ 4 กับเข้าของเพิ่นทั้ง 9 ทั้ง 4 ค่ะ จับคู่ให้กับเข้า 90 ตรงๆ เด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขเจ๊หนองคาย เจ๊เพิ่นได้ส่งมาให้ตั้งแต่เลขออกปุ๊บ ช่วงเที่ยงคืนนี่แหละค่ะ เห็นเพิ่นส่งมาให้ สงสัยเพิ่นจะนั่งเฮ็ดตัวเลขล่ะค่ะ สาวบ้านนาเช้ามาก็เลยหยิบยกมาบอกมาฝากมาต้อน อันนี้เป็นงวดก่อนเด้อค่ะ งวดวันที่ 16 ค่ะ เข้า 90 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้พลาด FC ตัวยงทางเจ๊ก็สิติดตามก็จะรู้ค่ะว่าเจ๊หนองคายนี่แม่นอีหลี ถ้าบ่เข้าจับคู่เลขวิ่งเพิ่นนี่ยังบ่เคยพลาดเด้อค่ะ เข้าทุกงวดพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะให้เบิ่งงวดต่อไปเด้อค่ะ งวดวันที่ 1 ธันวาคมจ้ะ 1 ธันวาคม เจ๊เพิ่นก็ให้มาแบบนี้จ้า ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เลขเจ๊หนองคาย เพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่ ให้มา 0 กับ 5 เด้อพี่น้อง สำหรับเจ๊หนองคายเลขวิ่ง ยังบ่พลาดจ้ะ เลขวิ่งยังไม่พลาด ผู้ใดสายวิ่งจับตาดีๆ ค่ะ 0 กับ 5 บัก 0 มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จับคู่ให้มี 01 07 08 51 57 58 61 67 68 บัก 58 นำสาวบ้านนามาอีกแล้วพี่น้องจ้า งวดว่างหันฝันได้บัก 58 85 นี่ละ แต่ก็ซื้อบ่ได้พี่น้อง มุดขี้ดินแก่นบ่ได้จ้ะ หรือว่าสิมางวดนี้นอ เอาค่ะ เก้าหางเหมือนเดิมเด้อจ้ะ มีเก้าคู่คือเก่าค่ะ สำหรับตัวเลขเจ๊หนองคาย สำหรับเลขในตารางเจ๊หนองคายให้มามี แถวด้านบนมี 9 มี 7 มี 5 จ้า แถวด้านล่างมี 6 มี 0 มี 2 เด้อ ถ้าบ่มักตามที่เพิ่นจับคู่ให้สามารถวินในนี่ได้เด้จ้า วินในเลขตารางนี่ละจ้า สามารถวินได้ แต่ว่าเลขเจ๊หนองคายบอกเด้อว่าค่ะ ว่าแม่นสุดๆ จ้า สำหรับเลขวิ่งจ้า เอาค่ะ สิเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้จ้า เดี๋ยวสิลืมเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปล่อยตั้งแต่ต่องวดจ้า สำหรับตัวเลขเจ๊หนองคาย งวดว่างหันเพิ่นจับคู่ให้ก็ 990 ตรงๆ เลยจ้า พิจารณาจอบเบิ่งพี่น้อง บัก 0 มันสิมาอีกแล้วบ่ค่ะ เพราะว่างวดนี้เพิ่นให้วิ่ง 0 กับ 5 เนาะ เปรียบเทียบเบิ่งจ้า ของงวดเก่าและงวดใหม่เด้อค่ะ กะแคปหน้าจอไว้ไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์ที่เพิ่นแม่นๆ เนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่ง คันว่าสำนักใดเพิ่นแม่นก็ลองเอาของเจ๊หนองคายไปเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้จ้ะ ถ้าบ่มักตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ กะยังย้ำเด้อพี่น้อง ตัวเลขเจ๊หนองคายเป็นตัวเลขบอกบุญ ทางเจ๊เพิ่นกะบอกว่าให้ต่อดวงเจ้าของนำเด้อ ที่เจ๊แบ่งปันมานี่คือคล้ายๆ ว่า ถ้าเป็นผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเพิ่นแม่จ้ะ เจียดบาท 2 บาทเนาะค่ะเนาะ ไปทำบุญต่อดวงเจ้าของ เพราะว่าทางเจ๊เพิ่นกะ ช่วงนี้กะบุญกฐิน เพิ่นกะเดินสายทำบุญกฐินเนาะค่ะ ตลอด แต่ว่าเจ๊เพิ่นกะบ่เปิดเผยตัวตนค่ะ กะได้เว้านำเพิ่นนำเป็นบางครั้งบางคราว แต่ว่าตัวเลขนี่ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาทุกงวดจ้ะ ให้สาวบ้านนามานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง กะอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อพี่น้องจ้า มักคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แน่จ้า แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องค่ะ ให้มีบุญหนุนนำค่ะ มีโชคมีลาภนำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับสายบุญก็ได้ กะตามนั้นเด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลขเจ๊หนองคาย มักกะจัด ขัดกะเลื่อนผ่านจ้า ผู้ใดเนาะค่ะ มีแนวทาง บ่ว่าจะเป็นความฝัน สูตรหวยคำนวณ หรือว่าเลขมีที่มา เลขบอกบุญ กะสามารถเนาะค่ะ แอดไอดีไลน์เนี่ยค่ะ เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวของสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาต้อนกันเลยจ้า กะหลายอาจารย์หลายผู้หลายคนกะแอดมาหลายอยู่จ้า สาวบ้านนากะจ่อเบิ่งอยู่ว่าตัวเลขคำนวณเพิ่นเข้าดีบ่ กะนำมาให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง แต่ส่วนมากกะหลายอาจารย์หลายเซียนกะบ่กล้าออกโทรศัพท์ กะมีแต่ให้สาวบ้านนามานั่งเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ กะนั่นล่ะค่ะ กะทนฟังสาวบ้านนาไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ผู้ใดมักกะอย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แน่จ้า เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เอาพี่น้อง ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 สาวบ้านนาบ่เว้าหลายยายไป ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ